ไทยนอสซัมฟูนฮูดาลาน ร่วมกับครัวคุณก้อย ภูมิใจเสนอ วิถีไทยไกลบ้าน สนับสนุนโดย ร้านสำรับไทยบาเก้นเลยบีพาเก้นเพียงหนึ่งไฟแดง อาหารอร่อย บรรยากาศอบอุ่นแบบไทยๆ เติมเต็มรสชาติความเป็นไทยได้เต็มอิ่ม ที่ร้านสำรับไทย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้วิถีไทยไกลบ้านนะคะ เรามาอยู่ที่อุชนะเมืองออตดานะคะ เราจะมาตามล่าหาสะเดาฝรั่งกันนะคะ เราจะมาดูว่าผักกินได้ในนอร์เวย์สะเดาฝรั่งซึ่งกำลังฮิตอยู่นี้นะคะ ชนิดไหนที่รับประทานได้นะคะ มีอยู่สองชนิดมีทั้งสะเดาตัวผู้ตัวเมียนะคะสะเดาตัวเมียนี่ก็จะออกดอกทุกปีนะคะ ตัวผู้นี้ออกไม่มีดอกเลย แล้วก็จะขมกว่านะคะสะเดาตัวเมียจะมีดอกอร่อยมาก แล้วก็ภาษาอังกฤษสะเดาเขาเรียกว่า Ash tree นะคะ ภาษานอร์เวย์ Asketre คนส่วนใหญ่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมทานสะเดาแล้วท้องเสีย เพราะว่ามันมีสารบางชนิดทำให้เป็นยาระบายนะคะ สะเดานี้มีสรรพคุณที่ว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ในสมัยโบราณเนี่ย คนนอร์เวย์เขาก็รับประทานกันนะคะ แล้วก็ที่ตามฟาร์มเขาก็เอามาต้มให้แกะ
แล้วเราจะไปเก็บที่ไหนดีคะครู
ก็ฟังเสียงเพลงไปตามเพลงเลยค่ะชาวบ้านรออยู่แล้ว
เอาใส่ละไปใส่ปลาช่อน เอาใส่ละไปใส่ปลาช่อน เวลาน้องนอนละปลาช่อนเข้าใส่ ใส่เข้าใส่
เข้าใส่
ใส่โย
ใส่โย
ใส่ซาละใส่โย
คนไทยเรานี่อยู่ที่ไหนนี่ก็มีความสุขกันจริงๆเลย
ใส่โย ใส่ซาละใส่โย เอาใส่ละไปใส่ปลาซิว เอาใส่ละไปใส่ปลาซิวเวลาน้องหิวละปลาซิวเข้าใส่
ใส่เราไปใส่ปลาซิว เข้าใส่ ใส่โย
ใส่โย ใส่ซาละใส่โยใส่ ใส่โยใส่ซาละใส่โย
ใส่ดอกอยู่ข้างบน
นั่นดอกมันเหรอคะน่า
ค่ะอันนี้มันแก่แล้วค่ะ
อันนี้คือดอกสะเดาครับ
อ๋อ
ดอกสะเดาป่าครับ
ไปดูใกล้ๆหน่อยสิจูนยังไม่เคยเห็นใครไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลยแม่บัง
แหม ได้ดู
มันแก่แล้วค่ะ
ดอกมันนี่นะ
ดอกมันแก่
นี่ดอกสะเดา
มาเด็ดโชว์หน่อย
นี่ครับแบบนี้ครับ ดอก
โชว์หน่อย
คิดว่ามันแก่ใช่มันแก่แล้วค่ะ
เนี่ยแต่ว่ากินได้อยู่
ตามอายุคนเก็บครับ
มันขมน้อยกว่าสะเดานะ
ใช่ มันขมน้อยกว่าใบ
มันเหมือนน่ะลิ้นฟ้า เออแล้วใครเอาไปทำอะไรมั่งที่เมนูทั้งหลายแกงอะไรคะ
เอาไปแกงได้เหมือนกัน แกงขี้เหล็กเหมือนกัน
เราทำเคยทำยังคะไม่เคย
หนูลวกแล้วก็ยำค่ะ
ละ ลวกอะไรยำเอาเม็ดเอาดอกมันหรือใบคะ
ย
ทั้งดอกทั้งใบกินได้เหมือนกัน
เอาใบค่ะเอ้ยเอาลูกมันนะคะ
ยำ อ๋อแล้วหนูก็เคยทำอะไรอ่ะ
ทำแกงเหมือนกับเขา
ทำแกง แล้วก็มีใครต้มจิ้มน้ำพริกลองยางพ่อปื้ม
มีหนูได้ใช้ย
ผมครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับเป็นยาระบายดีด้วยครับ
ต้มจิ้มน้ำพริกก่อนเพื่อน
ต้มจิ้มน้ำพริกก่อนอันนี้นะคะมันเป็นยาระบายอ่อนๆถามจริงใครเคยจุดๆมั่ง
เคยครับ สามยอดสามยอด
อันนี้ ถามว่าทานไปเยอะขนาดไหนคะ
สามยอดสามยอดในหนึ่งวันห้ามเกิน
ถูกต้องอ่ะนี่ก็เป็นคนธาตุเบานะคะ3ยอดถ้าเกิน5ยอดเมื่อไหร่จุดๆทันที
สามยอด
เพราะฉะนั้นใครที่ธาตุเบาอย่าตามใจปากจะลำบาก
และภารกิจของพวกเราวิถีไทยไกลบ้านวันนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับสะเดาฝรั่ง ผักที่มีรสชาติขมคล้ายสะเดา ฝักเพกา หรือบางคนก็บอกว่าคล้ายกับผักขี้เหล็ก แต่ที่แน่ๆก็คือผักชนิดนี้กินได้ และก็เป็นเมนูที่คนไทยในนอร์เวย์หลายๆคนโปรดปรานมากเลยทีเดียว แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเก็บแล้วก็ปรุงเมนูต่างๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับสะเดาฝรั่งกันก่อนเลย ซึ่งสะเดาฝรั่งนั้นภาษาอังกฤษเรียกว่า Ash tree และภาษานอร์เวเจียนเรียกว่า Asketre เป็นพืชต้นเดี่ยว เมื่อต้นโตเต็มที่จะมีความสูงได้ถึง 30-50 เมตรเลยทีเดียว และในหนึ่งก้านใบค่ะจะมีใบเล็กๆประมาณ 9-15 ใบ ซึ่งลักษณะของใบจะคล้ายกับใบสะเดาของไทย แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่า ดอกจะมีสีม่วงอมแดง และฝักจะมีลักษณะแบนเล็กเป็นพุ่มสีเขียว ซึ่งจะมี2สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือจะมีสายพันธุ์ตัวผู้ และก็สายพันธุ์ตัวเมีย สายพันธุ์ตัวผู้นั้นจะไม่มีฝักนะคะ และสายพันธุ์ตัวเมียจะมีฝัก สะเดาฝรั่งสามารถพบได้ทั่วไปในแถบยุโรป สแกนดิเนเวีย และเอเชียบ้านเรานะคะลำต้นที่โตเต็มที่จะเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีความทนทาน สามารถที่จะนำมาดัดเข้ารูปได้ดี ชาวพื้นเมืองจึงนิยมนำไปทำสกี ล้อเกวียน ต่อเรือ เฟอร์นิเจอร์ในครัวเรือน และถังไวน์ค่ะ ซึ่งในสมัยโบราณนั้นสะเดาฝรั่งเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะ ในยุคไวกิ้ง ชาวพื้นเมืองใช้บดเพื่อเป็นยาห้ามเลือด และเชื่อว่ามีสรรพคุณต้านมะเร็งได้อีกด้วย สรรพคุณทางยานั้นก็เป็นยาระบายแล้วก็ขับปัสสาวะ ส่วนชาวไทยในยุโรป สแกนดิเนเวีย รวมถึงในนอร์เวย์บ้านเรานะคะ ก็นำมาประยุกต์แล้วก็ปรุงได้ในหลาย ๆ เมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นผักลวกจิ้ม หรือว่าเป็นผักเครื่องเคียงนะคะ รวมไปถึงหนึ่งเมนูที่ใกล้เคียงกับอาหารไทยมากๆเลยนั่นก็คือแกงขี้เหล็กค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ลองนำใบสะเดาฝรั่งมาแกงขี้เหล็ก เราขอแนะนำคุณค่ะ
แกงอะไรคะป้าอ้วน
แกงสะเดาป่าค่ะ
อันนี้ใบมันหรือดอกมันคะ
ใบมันค่ะ
อ๋อแล้วนี่เอามาแกงแบบไหนใส่กะทิ
ใส่ ใส่กะทิค่ะ
แล้วก็ไหนๆลองตักให้ดูหน่อยค่ะ
ใส่หมู ใส่หมู
ใส่หมูใส่กะทิ อ๋อนี่แกงแบบเหมือนขี้เหล็กบ้านเรา
ใส่หมู เหมือน ใช่ค่ะแกงเหมือนขี้เหล็กบ้านเรา
ค่ะ เราชิมดูยังคะรสชาติ
ไม่ค่อยขมค่ะ
ไม่ค่อยขมเหมือนสะเดาบ้านเราไม่เหมือนขี้เหล็กใช่ไหมคะ
ชิมไหมคะ ค่ะเหมือนขี้เหล็กคล้ายขี้เหล็กค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทานที่โต๊ะอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คนไทยไกลบ้านต้องพยายามประยุกต์
ถูกต้องค่ะเราต้องประยุกต์อาหารแล้วก็ผักหญ้านี่กินกันจนหมดป่าเลยนะคนไทย
อาหารทานค่ะ
ทุกอย่างเลยกินได้ทุกอย่าง
โอ้โห สุดยอดเลย
พี่ก็ตักเอาเฉพาะใบทานได้ไม่ต้องทานหมูหมูลูกใส่ที่หลังหนูย่างไอ้จี่หมูในนั่นแล้วค่อยมา
อันนั้นแกงอะไรคะน่ะ
แกงเห็ดน่ะ แกง
พี่จูนลองชิมดูค่ะ
ชิมแล้วก็
ชิมนะคะ
ทั้งหมูทั้งสะเดานั่นแหละ
อร่อย แยกไม่ออกว่าแกงขี้เหล็ก
จุนตั้งใจชิมเต็มที่แต่ว่า
อันนี้เป็นครั้งแรกเลย
คำสั่งไม่ให้เยอะ เพราะว่ากลัวขี้เกียจจอดกลางทาง น้องไม่เคยอะนะ
เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
เดี๋ยวใส่ผักไปกินที่บ้าน
ค่ะบอกให้อยากได้
สวัสดีครับ
เมื่อกี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหม ต้องลอง ต้องค่ะค่ะขอบคุณมากเลย ตอนนี้อยากจะให้คนที่เจ้าของสวนสะเดาอยู่ไหนมีเจ้าของหรือเปล่าเนี่ยคะ
ให้เก็บหรือเปล่าคะ
ให้เก็บไหมคะเนี่ย
เจ้าของที่ไหนนะ
สบายเลยครับ เรามีเป็นทะเล
เป็นทะเล
เจ้าของอยู่นี่เองครับเจ้าของอยู่นี่เอง
เพราะว่า ถ้าเป็นมีเจ้าของนะคะ ไม่ว่าพื้นที่ที่ไหนในนอร์เวย์เนี่ยส่วนใหญ่มีเจ้าของ เข้าไปเก็บ มีสิทธิ์ที่เขาจะจับเราได้นะคะ ค่ะแพงมากนะคะค่าปรับขนาดดอกไม้ในที่สาธารณะพวงหนึ่งเขาปรับตั้ง6,000นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังเราก็ไม่ทราบว่าคนนอร์เวย์คนนั้นใจดี
และนี่คืออีกหนึ่งคลิปที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของผักป่า ผักไกลบ้านที่สามารถรับประทานได้นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่สงสัย หรือว่าไม่มั่นใจสำหรับการเก็บสะเดาฝรั่งและผักป่าอื่นๆ สามารถที่จะส่งรูปถ่ายของคุณ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจของไทยนอซัมฟูนฮูดาลานค่ะ
ไทยไทยบ้านเฮ้ สะเดากลางดอนพอแตกใบอ่อนแล้วเป็นพุ่มเป็นพวงสะเดากลางดอนพอแตกใบอ่อนแล้วเป็นพุ่มเป็นพวงสะเดาว่าผมไม่เท่าอารมณ์ผู้หญิงลวง เนี่ยเวียชอบ นี่เอาไปรวมกันโอ้ไปรอเก็บแล้วไปรวมกันนู่นนี่
มาชนกันนี่ เพราะว่าไม่มีใครจับเราเจ้าของที่
เจ้าของที่ก็อยู่นี่แหละอนุญาตแล้วครับ
เก็บกันเป็นเข่งเลยนะพวกเรา เบานี่บังหน้าน้อง
คนไทยได้กินทุกอย่าง
บังหน้าไป เห็นยังคะดอกสะเดา สะเดายังว่าขมว่าไงนะคะพ่อเพิ่ม
แต่เดาว่าขมไม่เท่าคารม
ตะพ่องหลวง
ใส่กันเต็ม
ใส่กันเต็มเต็ม